ชาดก500ชาติ สวัสดีค่ะ จากการสืบค้นข้อมูลคลิปนี้ผู้เล่าขอเล่าเพื่อเป็นพุทธบูชา และกรุณากดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้เล่าด้วยนะคะ โภชาชานิยชาดก ชาดกว่าด้วย ความเพียรอันยิ่งใหญ่ พุทธกาลครั้งนั้น ณ เชตวันมหาวิหารในนครสาวัตถี สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงมีพระเมตตาธิคุณต่อภิกษุรูปหนึ่ง ซึ่งกำลังเบื่อหน่ายคลายความเพียรลง ทรงอนุเคราะห์ด้วยพุทธวาจาว่า ดูก่อนภิกษุ บัณฑิตในกาลก่อนนั้น ได้ทำความเพียรที่ไม่น่าจะทำได้ แม้นได้รับบาดเจ็บสาหัสเพียงใด ก็มิได้ละความเพียร แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงระลึกชาติด้วย บุพเพนิวาสนุสติญาณ ด้วยชาดกขึ้นเรื่องหนึ่ง โภชาชานิยชาดก ความเพียรอันยิ่งใหญ่ โภชาชานิยสินทบ ม้ามงคลแห่งนครพาราณสี ได้กระทำความเพียรอันยิ่งใหญ่ แม้นได้รับบาดเจ็บอย่างสาหัส แต่ก็ไม่ละความเพียร พระเจ้าพรหมทัตผู้ปกครองนครพาราณสี แผ่นดินอันกว้างใหญ่สมบูรณ์มั่งคั่ง ยากยิ่งจะหาเมืองใดเปรียบ นอกจากปราสาทพระราชมณเฑียรอันยิ่งใหญ่แล้ว อาชาสง่างามนามโภชาชานิยะ ก็ถือเป็นสมบัติล้ำค่าที่เจ้าเมืองอื่นๆ ต้องการหวังครอบครอง โภชาชานิยะ ม้าในตระกูลสินทบ ซึ่งบังเกิดจากพระโพธิสัตว์ มีพละกำลังเลิศกว่าม้าทั้งปวง วิ่งเร็วดุจสายฟ้า หากแม่ทัพผู้ใดได้ควบ ก็สามารถรบชนะได้ทั้ง10ทิศ พละกำลังความสามารถของโภชาชานิยะ เป็นที่ร่ำลือไปทั่วสารทิศ วันเวลาล่วงเลยผ่านไป พระเจ้าพรหมทัตจากเจ้าเมืองหนุ่มสง่างาม ก็ร่วงเข้าวัยชรา แม่ทัพนายกองคู่พระทัยก็ล้วนแก่เฒ่าลงเช่นกัน เปิดโอกาสให้เจ้านครทั้งเจ็ดเมืองในชมพูทวีป ร่วมมือกันนำทหารเข้าล้อม หวังยึดนครพาราณสี และอาชา โภชาชานิยะ ทรัพย์สมบัติที่มีค่ามหาศาล เจ้าเมืองทั้งเจ็ดมีหนังสือแจ้งมาว่า ท่านจะยอมสละราชบัลลังก์แต่โดยดีหรือจะสละด้วยน้ำตา เฮ้อ ไอ้ทูตคนนี้ มันกล้าพูดกับพระราชาของเราถึงเพียงนี้เชียวหรือ อวดดีมากไปแล้ว น้อยมาคนเดียวยังกล้า เสียบมันเข้าข้างหลังเลยไหมพี่ ได้ข่าวว่าท่านมียอดอาชาไม่ใช่หรือ แน่จริงก็ควบออกไปรบเลยสิ อยากจะเห็นนะ ว่าแน่สักแค่ไหน ข้าไม่ยอมให้ใครมารังแกง่ายๆหรอก แล้วพวกท่านจะได้เจอดีเหมือนกัน หลังจากที่ทูตกลับไป พระเจ้าพรหมทัตทรงเรียกประชุมอำมาตย์ราชมนตรีทั้งหมด หากปล่อยให้เจ้าเมืองทั้งเจ็ดนำทหารมาบุกยึดชาวบ้านต้องบาดเจ็บล้มตายเป็นอันมากแน่ๆ พวกท่านว่าควรจะทำอย่างไรดี ข้าแต่สมมุติเทพ ข้าพระบาทจะขอสละตัวเองทำลายกองพลทั้งเจ็ด ก่อนที่พวกมันจะเข้ามาบุกยึดเมืองเราเองพะยะค่ะ ทำเพียงคนเดียวรับศึกใหญ่ครั้งนี้ได้หรือ ข้าแต่สมมุติเทพ ถ้าข้าพระบาทได้ม้าโภชาชานิยะแล้วไซร้ พระราชาทั้งเจ็ดพระองค์ก็มิเกินความสามารถของข้าพระบาทได้หรอกพะยะค่ะ ถ้าท่านมั่นใจเช่นนั้น ม้าสินธพโภชาชานิยะ หรือม้าอื่นก็เอาเถิด ชีวิตเราและพาราณสีอยู่กับท่านแล้ว ขอให้มีชัยกลับมาเถิด นายทหารม้านั้น รับพระดำรัสแล้วก็ถวายบังคมพระราชาลงจากปราสาท นำม้าสินธพโภชาชานิยะมา แล้วก็ผูกสอดเกราะทุกอย่าง เหน็บพระขรรค์ขึ้นหลังม้าออกจากพระนครไป ประดุจฟ้าแลบ นายทหารม้านำทหารเข้าโจมตีข้าศึกทัพแรกอย่างรวดเร็วและรุนแรงดุจธนูยักษ์ เอ้า บุกเข้าไปพวกเรา จับตัวเจ้าเมืองให้ได้ เฮ้ย เจ้าม้า เอ็งมาวิ่งแซงข้าได้ไงวะ เอ็งต้องให้ข้านั่งควบไปสิเว้ย รอด้วย ม้าข้ามันวิ่งช้า แค่ชั่วพริบตาเดียว ม้าสินธพโภชาชานิยะ และนายทหารม้าผู้กล้าหาญ ก็สามารถทะลวงเข้ามากลางค่ายข้าศึกกองทัพแรกได้ และจับเจ้าเมืองมาได้อย่างง่ายดาย ข้าพระบาทจับตัวเจ้าเมืองกองทัพแรกมาให้แล้วพระเจ้าค่ะ เก่งมาก ขอให้เจ้าโชคดีได้รับชัยชนะ ปราบอีก6กองทัพให้ได้ เมื่อจับราชาองค์ที่หนึ่งได้ และนำเข้าสู่พระนครแล้ว นายทหารม้าและอาชาโภชาชานิยะ ก็บุกตะลุยตีค่ายอื่นๆต่อไป จนจับพระราชาได้ถึง5พระนคร โอ้ย ม้ามันเก่งจริงๆเลยว่ะ ไม่น่าเลยเรา ปล่อยเราไปเถอะ เราโดนมันบังคับมา ทีตอนนี้มาทำโอดครวญ อยู่ในคุกไปเถอะพวกเจ้า ไปเถอะเจ้าโภชาชานิยะ เราไปทำลายกองทัพที่6กันต่อ นายทหารม้าควบอาชาโภชาชานิยะ ต่อสู้กับกองทัพที่6อย่างสุดกำลัง จนสามารถจับตัวพระราชามาได้ แต่อนิจจา การทำศึกกับกองทัพที่6นี้ อาชาโภชาชานิยะ เสียหลักได้รับบาดเจ็บสาหัส โธ่เอ้ย เหลืออีกค่ายเดียวเท่านั้นเอง เฮ้ย ในเมื่อเจ้าบาดเจ็บสาหัสถึงเพียงนี้ ก็พักเถอะ เราจะควบม้าตัวอื่นไปแทนก็ได้ โอ้โห โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย มีตั้งหลายแผลแน่ เลือดเต็มเลย น่ากลัว เจ้าเนี่ยเป็นทหารเสียเปล่า ใจเสาะจริงๆ เฮ้อ ไปดีกว่า เห็นแล้วจะเป็นลม เพื่อนเอ้ย นอกจากเราแล้ว ไม่มีม้าตัวไหนที่จะพาเจ้าไปทำลายค่ายที่7ของศัตรูได้หรอก ถึงแม้นอาชาโภชาชานิยะ จะบาดเจ็บสาหัสเพียงใด แต่ก็ยังมีความเพียรไม่หวาดหวั่นต่อความเจ็บปวด เนื่องด้วยรู้ว่ามีเพียงตนเองเท่านั้นที่จะพานายทหารผู้กล้าออกรบจนชนะได้ หากว่าเรายอมแพ้ต่อการเจ็บปวดเสียตั้งแต่ตอนนี้ ทัพเราก็คงต้องพ่ายแพ้ พระเจ้าพรหมทัตก็จะเป็นอันตราย เราจะไม่ยอมแพ้ เราจะเพียรพยายามต่อสู้จนชนะข้าศึกทั้งหมดให้ได้ ไปเถอะนักรบผู้กล้า ไปทำลายค่ายที่7ด้วยกัน อาชาโภชาชานิยะ ทนต่ออาการบาดเจ็บ ฮึดสู้จนจับพระราชาได้ เมื่อมาถึงทวารหลวง ก็สิ้นแรงล้มลง โอ้ ไม่ข้าแต่มหาราช พระองค์อย่าทรงฆ่าพระราชาทั้งเจ็ดเลย จงให้กระทำสาบานแล้วปล่อยไป แม้นพระองค์ก็จงทรงบำเพ็ญทาน รักษาศีล ครองราชสมบัติโดยธรรมเถิด ด้วยพระบารมีแห่งพระโพธิสัตว์ คำสั่งเสียในสำนึกของอาชาโภชาชานิยะ ก็รู้แจ้งในพระทัยของราชาพรหมทัตทุกประการ เมื่อสั่งเสียเสร็จ อาชาโภชาชานิยะ ก็จากโลกไปอย่างสงบสุข พระเจ้าพรหมทัตโปรดให้ทำพิธีทรงม้าสินธพโภชาชานิยะอย่างสมเกียรติ และได้ประทานยศใหญ่แก่นายทหารม้า และทรงทำตามคำสั่งเสียของอาชาโภชาชานิยะ ครองราชย์โดยทศพิธราชธรรมตลอดพระชนชีพ ดูก่อน นายสารถี ม้าสินธพอาชาไนยถูกศรแทงแล้ว แม้นนอนตะแคงอยู่ข้างเดียว ก็ยังประเสริฐกว่าม้าสามัญ ท่านจงประกอบการรบให้สำเร็จเถิด พระเจ้าพรหมทัต ต่อเป็นพระอานนท์ แม่ทัพม้า ต่อมาเป็นพระสารีบุตร ม้าโภชา ชานิยะ คืออดีตชาติหนึ่งของพระพุทธเจ้า ในครั้งนี้ผู้เล่าขอขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลทั้งหลายที่ได้นำมาเล่าสู่กันฟัง และรวมถึงการติดตามชาดก500ชาติในคราวต่อไป ขอขอบพระคุณค่ะ